เหรอ
ไม่เป็นห่วง
อ้าว
เป็นห่วง เอายังไม่พูดเลย
อ๋อใช่ใช่กูเชื่ออยู่ว่ามึงเป็นห่วง เท่าไหร่ เท่าไหร่ น้องเท่าไหร่ สายจบงานจริงๆเลยสิงโตเนี่ย
จัดเมื่อไหร่
ไอ้สัตว์คนอื่นเขาดิวแบบ มีลีลามึงเนี่ยเท่าไหร่
เขาดีแบบหัวซักหัวขวม
เออ
น้องเท่าไหร่อ่ะ
มามีจันคัดมาแล้ว
ทำงานไหมเนี่ยทำงานไหม
เงิน
ทำ
เงินพรุ่งนี้หนูได้เท่าไหร่อ่ะหนูทำงานได้เท่าไหร่พี่จ่ายให้2 เท่า
ผมมันเป็น
ใช่พี่
อาจารย์สอนมา
หลับคาทวิตเตอร์พี่ทวิตเตอร์เปิดคลิปโป้ไปอยู่เลยนอนหลับ
ยังหาอันทวิตเตอร์ยังหาเด็กอยู่เลย
ไม่ว่าจะดูเทรนไงมัน
บิยาบีว่าซั่น
ดูเทรน
มาเรียโอซาวะ
ไป
น้องเท่าไหร่อ่ะ
เท่าไหร่อ่ะ
มาเรียโอซาวะมียาเบีย
เบิ่งตลอด
เบิ้งหนังโป้
บอกกูบังรอไอ้ลอล่าทากิซาวะลอล่าไหมลอล่าทากิซาวะไหม
อัน
ผมยาวๆนะ
อืม
พรุ่งนี้ถ่ายงานนางเอกช่อง7นะ
อ๋อพรุ่งนี้ถ่ายงานกับพี่พลอยใช่ไหมพี่
พลอยกันดากับฮาน่าลุยส์
ยังไปถ่าย
300
เรียบร้อยนะครับไหนๆก็ได้มาแล้วก็ต้องขาด welcome drink บ่ได้เมื่อกี้จารย์ตั้มบอกว่ามันไม่มีน้ำแข็งนะก็เลยบอกว่าไม่จำเป็นพี่ อันนี้เครื่องดื่มแอลคาร์นิทีนชุดนี้ไม่จำเป็นต้องใช้น้ำแข็ง
เรามาถึงไร่แล้วนะครับผมโอเคครับผมสิ่งที่เราเสียต่อไปคือ